ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาทุกสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องภูตผี ความเชื่อเรื่องการปกปักรักษา โดยผู้ที่ได้รับการนับถือสืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งในแต่ละสถานที่นั้นก็ต่างมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปครับ ตามแต่ภูมิภาคตามสถานที่ตามท้องถิ่น วันนี้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปยังตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา ที่นี่เขามีความเชื่อเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพิธีการทำศพครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในอดีตการนะครับพิธีการเผาศพเป็นพิธีการส่งวิญญาณของผู้ตายไปยังสถานที่ที่เขาเรียกกันว่าดินแดนหลังความตายครับและดินแดนเหล่านั้นก็คือนรกหรือสวรรค์ตามความเชื่อของพระพุทธศาสนานั่นเอง เมรุจึงกลายเป็นสื่อกลางในการส่งวิญญาณผู้ตายไปยังสถานที่ที่พวกเขาควรจะไปและเมรุลอยนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของชาวตำบลหัวเวียงที่ชาวบ้านมีความเชื่อว่าจะส่งวิญญาณได้อย่างสมเกียรติที่สุดครับ
มันเป็นของเก่าเก่ามันเดิมมันมาหลายปีมันมานานแล้วแต่นี่ ก็ ย้ายมันสูญไปทำไมอ่ะ แล้วก็มันสร้างต่อเรื่อยๆขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะไม่สูญนักนะ แล้วก็ผลิตเรื่อยมา สร้างมาเรื่อยๆตกแต่งมาเรื่อยๆย้ายมันสูญไป
เมรุลอยเป็นสถาปัตยกรรมไม้เฉพาะกิจที่ถูกออกแบบสร้างขึ้นมาแล้วสามารถรื้อถอนได้ครับเพื่อนำไปสร้างในที่แห่งใหม่เพื่อใช้ในการเผาศพบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นผู้มีหน้าตาในสังคมครับเมรุลอยจึงเปรียบเสมือนสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงระดับและเกียรติยศของผู้เสียชีวิตครับ
สมัยตอนแรกเลยมันก็ใช้เป็นกองฟอนเอาไม้มาเรียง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 แล้วก็เอาศพไปเผาอย่างเงี้ยต่อมาก็เกิดเป็นพัฒนาการขึ้นมาให้มันดูไม่อุจจาตาก็ เกิดเป็นเมรุลอยขึ้นมา
เมรุลอยเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลท้องถิ่นนะครับผสมผสานจากศิลปกรรมจากแหล่งอื่นๆครับที่ถูกรังสรรค์ลวดลายแบบประติมากรรมและจิตรกรรมโดยช่างเมรุลอยผ่านการวาดการแกะสลักโดยรูปแบบสถาปัตยกรรมของเมรุลอยที่พบในปัจจุบันเป็นทรงบุษบกครับหลังคาเรือนยอดเป็นทรงมณฑปที่มีจำนวนยอดเมรุที่หลากหลายครับตั้งแต่1ยอด5ยอดและมากที่สุดจนถึง7ยอดครับ ตำบลหัวเวียงถือเป็นสถานที่แห่งแรกๆในเมืองไทยนะครับที่มีการสร้างเมรุลอยขึ้นมาครับแต่ทว่าในปัจจุบันเมรุลอยแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลยล่ะครับในสังคมไทยบ้านเราอาจจะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองคนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมใช้เมรุลอยในการทำพิธีครับตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาจึงเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ครับที่ยังมีการใช้เมรุลอยอยู่บ้างและยังคงเหลือช่างไม่กี่คนในตำบลหัวเวียงแห่งนี้ที่ยังคงทำเมรุลอยอยู่นั่นแหละครับ
นี่เขาเรียกว่าหัวเวียงมันยังไงมันเป็นจุด มันเป็นที่ของเมรุลอยเขา
หลายๆที่หลายๆพื้นที่พยายามที่จะสร้างเมรุเหมือนกับทางเมรุลอยในหัวเวียงแต่ก็ได้เป็นบางส่วนแค่นั้นเป็นบางส่วนซึ่งไม่สามารถที่จะทัดเทียมเพราะนี่จะมีลวดลายสวยงามความสวยงามความอลังการอะไรต่างเมรุที่ ตำบลหัวเวียงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มีมาตรฐานมาก
ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จางไปแล้วจางไปแล้วว่าคนทรัพย์มันไม่พอไอ้นั่นสตังค์มันน้อยอ่ะ มันก็ทำได้ยากมัน
เหมือนกับว่าเป็นการอนุรักษ์ เพราะเมรุลอยมีที่อยุธยาที่เดียวที่แรก ตอนนี้ไม่มีหมดแล้วก็คือสาเหตุที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาช่วยกันทำขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ความเป็นอยุธยาใช่ไหมครับ
มันเป็นการเป็นให้เกียรติคนตายแล้วคนมีหน้ามีตาหน่อยก็จะเป็นเมรุลอย ถ้าธรรมดาแล้วคนตายแล้วเนี่ยมันจะไปสวรรค์หรือไปนรกมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเอง <laughs> ทำดีมันก็จะไปสวรรค์ถ้าไม่ดีมันก็ตกนรก
แม้ว่าหลักความเชื่อเรื่องเมรุลอยจะถูกสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติผู้เสียชีวิตราวกับว่าอยู่บนสวงสวรรค์นะครับแต่แท้จริงแล้วการกระทำของตัวเราเองขณะยังมีชีวิตนี่แหละครับจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วจะไปอยู่นรกขุมไหนสวรรค์ชั้นใดก็สุดแล้วแต่กรรมที่ตัวเรากำหนดและที่สำคัญการให้เกียรติมันก็อาจเป็นสิ่งที่ดีกับผู้เสียชีวิตแต่ทว่าความดีที่เราทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่ต่างหากล่ะครับจะสร้างเกียรติให้กับเราโดยไม่ต้องไขว่คว้าครับ